เขียวหวานชาแนลมีใจบันเทิงเพิ่มเติมความสุข เชิญรับชมวิดีโอใหม่ๆได้แล้วค่ะ
ใช่ไหม
สี่
ใช่ค่ะ
ห้าอันสุดคุ้มนะพี่น้องผู้ใดใส่ XL อีหยังเสีย
มีไหนเอ่ยพี่ จ๋าพี่จ๋ากดหรือยังคะถ้าไม่กดหนูจะปล่อยให้นะ ปล่อยให้ตัวต่อไปนะคะพี่จ๋าโอเคพี่จ๋าแคปเลยค่ะ
โอเค แคปแล้ว
ขอบคุณค่ะแคปแล้วเนาะ น่าจะมีอก48ด้วยนะ ไม่ <laughs> มีเลย
ชุดนี้ก็ตาฮักโอ้ย
สุดคุ้มทองอ่ะใส่ได้ฮอด XXL คุณละค่ะมีแต่สุดงาม
พี่แป้งก็อัน
นี่แป้งชุดนี้ตาฮัก
นี้น่ารักใส่สบายมาก
โอ้ยชุดนี้น่ารักมากเลย
ใส่สบายมากเป็นชุดแบบนี้
โอ้ยชุดนี้คุณอ่ะระวังเสียง
อันนี้มันเป็นแบบนี้งามไหม
นี่เป็นแบบนี้
เป็นกระโปรงกับเป็นเสื้อ
ตาฮักค่ะโอ้ยอยากกลับไปหุ่นเก่าเลยว่ะ
อัน
ไซส์ S อ่ะ
นี้นะคะไซส์
นี่
S
นี่
ไซส์ S นะคะจากเราไม่ได้ส่งค่ะไซส์ S นะคะตัวนี้ซื้อมาแพงแต่ว่าก็ใส่บ่อยตัวนี้ให้150พอ
ใส่ดู
ใส่บ่อยมาก
เพราะว่ามันงามมันตาหักนะ
ซื้อ 150เอ้ยไม่ใช่ปล่อย150พอ CF ชื่อเล่นราคาใครได้ก่อน กดก่อนเลยได้ก่อนเลยค่ะ
อ้าวใครเอากด
CF ชื่อเล่นราคาแล้วก็แคปนะคะ CF น้อยหนา150โอเคค่ะพี่น้อยหนาพี่น้อยหนาได้ไปนะคะแอดไลน์มานะคะแคปแล้วก็ส่งเข้ามาในไลน์แล้วโอนได้เลยนะคะคุณพี่โอนได้เลยเพราะว่า
โอเคไป แป้งพี่ไทย เอา
ผู้ใส่ซับ
พี่น้อยหนาแคปแล้วกด1ค่ะแม่อย่าเพิ่งไปดิ
เด้อ
เขายังไม่ได้แคปเลย
เอา นึกว่าแคปแล้วตะกี้
อ่ะพี่น้อยหนาเอาใหม่นะ
เอาสิแบบพวกนี้กันละ
อ่ะ
อ่ะพี่น้อยหนาเอาใหม่
ที่ได้ไปที่
โอเคแคปแล้วนะคะนับหนึ่งเอาชัดๆนะพี่เดี๋ยวหนูจะเดี๋ยวมันจะไม่รู้ว่าเป็นชุดไหน
โอ้ยชุดนี้ โอ้ย
โอเคแคปอีกรอบนึงก็ได้ค่ะเดี๋ยวเผื่อตะกี้ไม่ทัน ครับผมไปแล้วนะ
มีแต่ชุดตาหักเอาชุดนี้ว่าอะไรลูกนี่
ฮะ
ชุดนี้ปะ
ได้
ชุดนี้กับตาหัก โอ้ยชุดนี้ เป็นการเป็นงานได้นี่ชุดนี้
ใช่
เนี่ย
อันนี้แบบไปทะเล
อุ้ย ยุ้ยเห็นมั้งยังเนี่ย
ไปงานแต่งได้
เห็นแล้ว
เดี๋ยวให้เขาดูเสื้อแป๊บนึง
เนี่ย
ใส่ไปทะเล
เสื้อจะเป็นแบบนี้
ใส่ไปทะเลก็ได้
เสื้อจะเป็นจิกริกแบบนี้นะคะอันนี้สาว
ใส่ไปงานบวชได้
ไซส์ S นะคะสาวไซส์ S นะ
งั้นบวชโป้ไป
แล้วก็นี่
โอ้ใส่ งานบวชโปไปแม่น
กระโปรงจะเป็นกระโปรงยาวแบบนี้เลยค่ะเป็นกระโปรงยาวแบบนี้เป็นเสื้อแบบนี้ตัวนี้เอาไป350ค่ะ
กระโปรงอ่ะ
CF ไม่ได้ใส่ตัวนี้
ไม่ได้ใส่จักเทีย
ไม่เคยใส่เลยพี่ๆ
ยังใหม่อยู่เลยอ่ะ
350พิมพ์ CF
ชื่อ
ชื่อราคา CF ชื่อราคาค่ะ
บ่ได้ใส่ตาหักสวยอ่ะ
น่ารักมาก
ผ้าดีมากเลย งานป้ายอ่ะใช่ไหมหนู
เอลลอยมีค่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่ๆนะอันนี้เสื้อจะเป็นแบบนี้แล้วก็เป็นสโมกข้างหลังนะคะแบบนี้นะ
อืม
แบบนี้ใส่สบายมากน่ารักงานแต่งได้นะคะ CF ชื่อราคามาเลยค่ะตัวนี้ให้350
อืม อ่า
งับออกไปก็จะเอาเบิ้งกระโปรงป่ะ
เนี่ยเห็นไหม
นี่น่ารักทุกคนตัวนี้น่ารัก CF ชื่อราคา350ตอนนี้ยังไม่มีใครเอานะพี่ๆนับเลยนะ
ไม่มีไหมนับ1 ถึง 10ไม่มีใครเอาผ่านนะ
ใช่ นับ1นับ2นับ3นับ4นับ5นับ6นับ7นับ8นับ9นับ10ไปเลยไม่มีใครเอา
โอเค
ยังไม่มีใคร
เว้ย
อ้าวสุนี่
เอา
ชุดนี้ค่ะพี่ๆปล่อย250พอ
ชุดน่ารักมาก โอ้โห250ไส้เอ็ดเด้อพี่น้อง
250ไซส์ S งานป้ายหมดเลยนะคะพี่ๆ
นี่มันรูดตรงนี้ได้ด้วยนะเนี่ย
เดทกางเกงมีครับผมรอแป๊บมันรูดได้อยากได้แหวกมากแหวกน้อยรูดได้หมดเลยนะคะ
รูดตรงนี้งัด ปักหมุดลายให้ใหม่หน่อยมีอยู่นะคะตอนนี้
อยู่ข้างล่างค่ะพี่อยู่ข้างล่าง ไซส์ S นะคะตัวนี้ก็ไซส์ S นะตัวนี้ให้250 CF ชื่อเล่นราคาพี่จ๋าค่ะพี่จ๋าแคปเลยค่ะ
250
พี่จ๋าแคปเลยสวยทุกชุดพี่สวยทุกชุดรับประกันสวยทุกชุดจริงๆ250ค่ะพี่จ๋าแคปเลยแคปแล้วกด1มาให้หน่อยนะคะ
อุ้ยน่ารักเลยเนี่ยถ้าไปซื้อทั้งนอกมูเจ้าไปซื้อทั้งนอกอ่ะประมาณ
จ้า
ชุดแรกเลยที่ทักมา
790 บาทเนี่ย
เห็นไหมทั้งชุดแรกก็ยังไม่มีใครเอาใช่ปะ
ค่าส่งฟรีค่ะส่งฟรี
ยังใหม่เลยใหม่
โอเคคุณจ๋าแคปแล้วขอบคุณค่ะ
ชุดมีแต่ใหม่ๆเลยนะ
ขอบคุณนะคะ
อันนี้แป้งไปใส่ชุดนี้มาป่ะเนี่ย
ไปแล้ว เฮ้ยไม่ใช่อันนี้มันจะมีเสื้อเกาะอกของมันต่างหาก
แม่มันนี่เสือ
ใช่ป่ะ
เดี๋ยวแยกไว้ก่อน
ว่าแม่นตัวนี้ป่ะนึกว่าตัวนี้เป็นชุด
มองไหม
แล้วก็ตัวไหนมาอีกนะ
ดีไหม
พี่มินนี่สีชมพูก็ยังไม่มีใคร
เอาแป้งชุดนี้เก่งๆ
confirm มาใช่ไหม
อันไหนยัง
พี่ตะกี้ใคร F มาแล้ว confirm ด้วยนะครับ
อย่าลืมแคปรูปส่งด้วยนะ
นี่
อันนี้ของ CC O อันนี้ของ CC
ลูกไปนี่ชุดนี้
O ค่อนข้างที่จะอยู่ที่ประมาณ
นี่
อ่ะมุกอะไรอะไรเนาะ
2,000 กว่าบาท นะคะพี่ๆตัวนี้นะ 2,000 กว่าบาท พี่ยุ้ยอันซุปให้หนูนะ
เออสองคนอ่ะเปลี่ยนกัน
ตัวนี้ 2,000 กว่าบาทนะเซตเสื้อกับกางเกง CC O นะคะ
อยู่ตรงใส่เสื้อ
ได้บ่ว่า
ตัวนี้ขอปล่อยสูงหน่อยนะพี่ๆไม่เอาไม่เป็นไร
เพราะว่า ติดลมบอก
ตัวนี้ไม่เอาไม่เป็นไรไซส์ S นะคะ
แป้ง
ไซส์ S M ยังไม่มี
เหมือนคนอื่นเขาไม่เห็นน่ะนอกจากอัน
แอดมิน
แอดมิน
เอ้าเหรอ
เห็นไลน์ไหมอ่ะ เดี๋ยวหนูพิมพ์เข้าไปให้ใหม่
ป้าสุนี่คือเวอร์วังคือน่ารักเห็นไหม ใส่ไปใส่แล้วนี่
เราไปเปลี่ยนข้างในคนเลย
เนี่ยยุ้ยต้องเป็ดใส่ชุดนี้เลยนี่
วี
เดี๋ยวอย่าเพิ่งเอาทีละชุดมาแป้งเข้ามาเลย รูดซีบก่อนหน่อย
มันหูดยากกว่า
รูดได้
พี่มินี่ไม่ได้เป็นแอดมินใช่ไหม
ยับเข้าไปเลยเดี๋ยว
นี่อันเนี้ยได้อันนี้อยู่นะ
ใน iPad ปักได้
เออ
เอ้า
พิมพ์ไปที่ก็ได้พิมพ์ไปที่เอา
มันมี เริ่มปักหมุดก่อน
ตัวนี้ไซส์ S นะคะแต่ว่าเป็น S เล็กหน่อยนะพี่ๆ S เล็กหน่อยตัวนี้มันจะแบบปล่อยโค้งๆนะ
เอว 25 ไป
L 25 L 25ตัวนี้ปล่อย350ค่ะใส่ประมาณใส่หนึ่งครั้งตัวนี้ใส่หนึ่งครั้งจริง
ปักแล้วเห็นไหม
ใหม่เลยอ่ะ
ใส่หนึ่งครั้งนะคะตัวนี้จากปกติหนูซื้อมาประมาณ 800-900 อ่ะหนูปล่อย300
เดี๋ยวหนูส่งไปใหม่
350พอ
ขึ้นละ
ปล่อย350 CF ชื่อเล่นราคาแคปค่ะ CF ชื่อเล่นราคาแคปแคปแล้วกดหนึ่ง
เสื้อมันจะเป็นโล่งๆนะใส่ไอ้นี่ได้พอ
แม่นไส้บ่าเอาไส้โกอกเอาไหมมีใครเอาไหมชุดนี้นับหนึ่งค่ะ CF ชื่อเล่นราคาตัวนี้ขอปล่อย350ค่ะพี่ ขอปล่อย 350ชื่อราคานะคะชื่อราคา
ชื่อราคา
CF ชื่อราคามา
อันนี้150ใช่ไหม
แล้วก็แคปแล้วทักไลน์แอดมาได้เลยแคปเสร็จแล้วใช่ค่ะ แคปเสร็จแล้วทักไลน์แอดมาได้เลยค่ะ M ไม่มีครับ
มีแต่เอ็ด
มีไซส์ X อะไม่มีใครเอาหรอตัวนี้
ทันนะไม่มีอ่ะ
ผ่านนะอ่ะ300เอาไป300ไป
ลดไปอีก
<laughs> เอาไป300ใส่ครั้งเดียวตัวนี้ เอวมันจะเล็กหน่อยประมาณ25
ของอะไรลูก
เอวมาซื้อมาจาก SOS
งานป้ายไหม
เอองานป้าย
ซื้อมาจาก SOS ตัวนี้800กว่าบาท CF ชื่อเล่นราคานะคะไม่มีผ่านนะ
นี่ไงพี่น้อยน่ะ
นี่ พี่น้อยหนาโอเคพี่น้อยหนา add ไลน์มาแล้วก็แคปได้เลยค่ะแคปแล้วกดหนึ่งให้หนูด้วยเดี๋ยวหนูไปตัวต่อไป กดหนึ่งให้หน่อยนะคะ
นี่ก็น่ารักเนี่ยชุดนี้ก็น่ารัก
อย่าลืมทักมาเด้อทุกคน
นับหนึ่งนับสอง
อยากตัวน้อยเนาะ
นับหนึ่งนับสองโอเคค่ะพี่น้อยหนาแคปมาแล้วทักไลน์มาได้เลยนะคะ
ที่ว่าตัวแล้วสวย
confirm ให้หนูด้วยนะ
พี่น้องอย่ากดเล่นเด้อละตนแม่มัน
หอยลงเลย
ใช่ใช่เหลือตัวไม่มาใครกดเล่นบาปนะ
แม่มันหายใจหางค่ะ
โอเคพี่น้อยหนาอ่ะเซตนี้ค่ะพี่ๆตัวนี้เป็น CC double O แม่เบิ้งตะคริว
อีหยัง
สวย
กินขาหนู
พี่น้อยหนา
โอ้ย
พี่น้อยหนาเมื่อกี้เท่าไหร่นะ
อืม
200
300
300
300
ใช่
อันชุดที่แป้งใส่เมื่อกี้300ใช่ไหม
แม่
ใช่
เป็น450 บาท
อันนี้ของ CC double O ซื้อมาประมาณ1,000 กว่าบาทเกือบ 2,000 อันนี้มันเป็นผ้ายีนแบบอันนี้
หน้าอกได้ถึง34 36 เลยนะเนี่ย
หน้าอกได้ถึง 34นะคะ 34บอก
อืม อืม
L ประมาณ20 26
25
25
25
แอบน้อยมาก25
ต้นผอมมันเนาะทุกคนแม่ดูมันขัดกันเองแม่ลองปล่อยดู
เออ
งามอยู่เด้สุดเนี้ย
ตัวนี้ให้ราคา500 บาทค่ะพี่ๆใส่ทีเดียวไปไลฟ์สด
จะใส่กับเสื้อแบบนี้ก็เข้า
ใส่ไปไลฟ์สดทีเดียวอันนี้ให้ 500
โอ้ย เหมือนไลฟ์สดที่พัทยา
ออนของพี่แอนนา
บอยูอันของพี่แอนนา
เอ้าเหรอ นึกเหมือนชุดไอ้ที่ออเดอร์แตกเป็น
นี่
อ๋อเออเออเออว่ะ
ชุดนี้ ตัวนี้ CF ราคา CF ราคาชื่อเล่นมาค่ะ
ใหม่เลยเนาะไม่มีแต่ชุดใหม่ๆเลยอ่ะ
CF ราคาชื่อเล่นตัวนี้ใหม่มากใส่ทีเดียวนะคะแต่ว่าขอปล่อยราคาสูงมีเดทค่ะเต็มเลยพี่ๆตอนนี้แต่ว่าต้องใช้เวลาดูนิดนึงนะ
ซื้อมาเท่าไหร่อ่ะลูก
นับหนึ่งซื้อมาประมาณเกือบ 2,000 น่ะ
บอก ยังใหม่เลยอ่ะแบบ
CC O ไม่มี XL เลย อ่ะทุกคนถ้าแม่มีใครเอาผ่านนะตัวนี้น่ารักมาก
สวยแบบ
นับหนึ่ง
ดูแพงอ่ะแบบว่า
นับสอง สามสี่
ไม่ตกยุคอ่ะ
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเอาไป400ไป
น่าลดราคาปุ๊บนี่สิ
หนูไม่รู้จะเก็บไว้ทำไมไงพี่ๆเอาไป400มีใครเอาไหม400หนูซื้อมาเกือบ 2,000 CF ชื่อเล่นราคามาใครเอาไปก็ได้ไปเลย นับหนึ่ง นับสอง
ชื่อให้ลูกแอนนาเนาะ
นับสาม นับสี่
โอนแล้ว
นับห้าพันไปเลยพัน
อันนี้ซื้อนี่บัตร
ชุดนี้น่าจะ
ชุดนี้ เอาไป350
พาดีมาก
บอกเขาเจ้าแคปอันเห็นอันซื้อ
แต่มี ไอ้นี่ตรงนี้สีมันไอ้
บอก
กับอันราคาแน่เพราะว่ามัน
นี่
หายละ
บางทีมันก็จำบ่ได้ว่า
จำแล้วได้
หนู
เอออันนี้น่า 300
ราคาเท่าไหร่
หายยัง
แมน
35 อ๋อ300
หายยัง
หายแล้วเดี๋ยว